สำหรับรายการนี้ครับเราก็จะมาแนะนำในเรื่องของการซื้อขายทองคำกันในทุกๆอาทิตย์นะครับรวมถึงจะมีคลิปเฉพาะกิจให้นะครับช่วงวันพุธหรือไม่ก็วันพฤหัสละกันถ้าเกิดคลิปนี้ดีครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับส่วนใครมีคำถามอะไรนะครับสามารถคอมเมนต์มาได้เลยนะครับแล้วเดี๋ยวผมจะตอบให้ทุกคำถามนะครับยังไงก็ขอบคุณมากๆครับสำหรับคอมเมนต์ที่ คุยเล่นกันหรือถามกันเข้ามาละกันนะครับ ย้อนกลับไปเมื่ออาทิตย์ที่แล้วก่อนละกันนะครับที่ผมเนี่ยให้น้ำหนักว่าทองคำเนี่ยนะครับ แนะนำให้เปิดซื้อบายเอาไว้ก่อนนะครับเพราะผมเนี่ยไม่เชื่อว่าทองคำเนี่ยมันจะสามารถหลุดต่ำกว่าราคา 1,720 เหรียญลงไปได้นะครับสุดท้ายแล้วเนี่ยนะครับมันก็เป็นไปตามคาดการเอาไว้นะครับทองคำเนี่ยมันก็ไซด์เวย์ไปมานะครับทั้งอาทิตย์เลยนะครับโดยทำจุดต่ำสุดครับได้ที่ราคา 1,745 เหรียญนะครับก่อนที่มันจะทะลุด่านราคา 1,765 เหรียญขึ้นไปได้แล้วก็ไปทำจุดสูงสุดครับได้ที่ราคา 1,781 เหรียญ เป็นอันว่าถึงเป้าหมายนะครับตามคลิปที่ให้ไว้เมื่ออาทิตย์ที่แล้วนะครับก็ไปถึงระดับราคาประมาณ 1,781 เหรียญ แต่ นักลงทุนส่วนใหญ่ครับก็คงงงเป็นไก่ตาแตกแล้วว่าเฮ้ยทองคำเนี่ยมันก็ทิ้งดิ่งลงมานะครับกลับมาอยู่ที่จุดเดิมครับโดยสามารถปิดตลาดได้ที่ราคาประมาณ 1,756 เหรียญพร้อมค่าเงินบาทที่ระดับราคาประมาณ 33.90 บาทต่อดอลลาร์นะครับ ใครดูกราฟเมื่อวันศุกร์นะครับจะเห็นได้ว่าทองคำครับดีดตัวขึ้นไปแรงมากครับไปถึง 1,781 เหรียญนะแล้วก็ทิ้งตัวลงมาครับกลับมาที่จุดเดิมที่ 1756 จะเห็นได้ว่ามันเป็นกราฟเป็นภูเขาทองคำแบบนี้เลยนะครับแล้วทองคำจะเป็นยังไงต่อนะครับในอาทิตย์นี้นะครับทองคำจะออกมาในรูปแบบไหนจะขึ้นต่อได้อีกไหมหรือว่าจะล่วงลงต่อได้ลึกถึงขนาดไหนมากมายหลายคำถามครับที่นักลงทุนเนี่ยถามมันเข้ามานะครับคำพยากรณ์แนวโน้มทองคำนะครับของวันที่ 11 ถึง 15 ตุลาคม 64 นะครับก็จะมีดังนี้ ข้อที่ 1 เลยนะครับ ในอาทิตย์นี้ครับทองคำนะครับยังเป็นเทรนขาขึ้นระยะกลางอยู่นะครับและยังเป็นเทรนขาลงระยะยาวอยู่เหมือนเดิมออกมาทรงนี้ครับอาทิตย์นี้ครับทองคำเนี่ยจะยังวิ่งไซด์เวย์ต่อไปอีก1อาทิตย์ ข้อที่ 2 ครับ จุดเปลี่ยนเทรนขาลงระยะกลางครับ ปัจจุบันนะครับอยู่ที่ตำแหน่งราคา 1,747 เหรียญ แล้วก็จุดเปลี่ยนเทรนขาขึ้นระยะยาวครับอยู่ที่ตำแหน่งราคา 1,770 เหรียญ ข้อ 3 ครับ จากข้อ 2 เมื่อกี้นะครับทำให้เราเนี่ยทราบกรอบทองคำในอาทิตย์นี้ครับว่ามันจะวิ่งอยู่ในกรอบราคา 1,747 ถึง 1,770 เหรียญ เห็นความแตกต่างไหมครับ เมื่อเทียบกับอาทิตย์ที่แล้วเนี่ยนะครับผมบอกกรอบทองคำเนี่ยมันกว้างมากนะครับแต่ปัจจุบันนะครับตอนนี้กรอบเนี่ยมันบีบตัวแคบลงนะครับแสดงว่าอาทิตย์นี้ครับเรามีโอกาสจะได้เห็นพลุสีเขียวหรือไม่ก็เป็นน้ำตกสีแดงแน่นอนแล้วนะครับ ข้อที่ 4 ครับ เป้าหมายกำไรขาขึ้นสูงสุดครับจะอยู่ที่ราคา 1,805 ถึง 1,810 เหรียญ แล้วก็เป้าหมายกำไรขาลงต่ำสุดครับอยู่ที่ราคา 1,705 ถึง 1,710 เหรียญ ข้อที่ 5 ครับ สำหรับการแก้พอร์ตนะครับของชาวดอยนะเอาตอนนี้นะ ชาวดอยครับผมคงต้องพูดแบบนี้ก่อนว่า ตราบใดที่ทองคำนะครับยังยืนเหนือราคา 1,747 เหรียญได้อยู่นะครับ ทองคำเนี่ยยังมีโอกาสที่จะดีดตัวนะครับกลับขึ้นไปได้ตลอดนะครับฉะนั้นแล้วครับถ้าเกิดจะเสี่ยงเปิดซื้อ buy นะครับก็ทำได้ แต่ถ้าเกิดทองคำครับมันหลุดลงต่ำกว่าราคา 1,747 เหรียญลงมาได้นะครับ ชาวดอยอาจจะต้องเปิด sell นะครับเปิดขาย sell เนี่ย hedging port เอาไว้เนี่ยอย่างน้อยๆสักครึ่งหนึ่งของพอร์ตก็ยังดีนะครับเพื่อความปลอดภัย ข้อที่ 6 ครับ สำหรับการแก้พอร์ตของชาวเหวครับตอนนี้เลยนะครับชาวเหวเนี่ยชะตากรรมเนี่ยนะครับก็ต้องฝากเอาไว้ที่2จุดด้วยกัน ก็คือจุดที่ 1,770 เหรียญ กับ 1,747 เหรียญนะครับถ้าเกิดทองคำเนี่ยมัน rebound ขึ้นไปนะครับยังไม่ผ่าน 1,770 เหรียญนะครับชาวเหวเนี่ยสามารถที่จะเปิดขาย sell ตบ sell ลงมาได้อีกนะครับ และถ้าเกิดมันหลุดต่ำกว่าราคา 1,747 เหรียญลงไปได้อันเนี้ยชาวเหวเนี่ยเตรียมฉลองได้เลยนะครับเพราะทองคำเนี่ยน่าจะมีโอกาสปรับตัวลงไปครับถึงระดับราคาประมาณ 1,725 ถึง 1,730 เหรียญแน่นอนแล้วนะครับ ข้อที่ 7 นะครับ สรุปให้ในช่วงแรกนี้ก่อนนะครับว่าทองคำนะครับกำลังจะเลือกข้างครั้งใหญ่อีกครั้งหนึ่งนะครับนักลงทุนทองคำครับจะต้องจับตามอง2จุดด้วยกันก็คือ 1,747 เหรียญ กับ 1,770 เหรียญนะครับ ทะลุออกข้างไหนได้ก่อนนะครับเกมทองคำครับจะพลิกไปข้างนั้นทันทีเลยนะครับ ในอาทิตย์นี้เนี่ยนะครับอาจารย์เติ้งเนี่ยไม่กล้าฟันธงนะครับเพราะว่ากรอบเนี่ยมันแคบลงแล้วนะครับทองคำเนี่ย มันปิดตลาดตอนนี้นะครับที่ประมาณ 1,756 เหรียญซึ่งมันอยู่ตรงกลางพอดีเลย ก็เอาเป็นว่าเมื่อมันอยู่ตรงกลางระหว่างขาเทรนขาขึ้นกับเทรนขาลงแบบนี้นะครับโอกาสที่ทองคำเนี่ยมันจะออกไปได้ทั้งสองหน้าเนี่ยก็มีสูงฉะนั้นแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปติดตามดูในส่วนของการซื้อขายรายย่อยกันต่อว่ามันจะซื้อขายตรงไหนดีนะครับเพื่อช่วยในเรื่องของการตัดสินใจในการเข้าซื้อขายทองคำ แผนการซื้อขายทองคำนะครับแบบ Gold Spot หรือแบบ USD ต่อออนนะครับแบบรายย่อยๆนะครับก็จะมีดังนี้ เอาภาพรวมก่อนนะ กรอบทองคำครับมันจะวิ่ง sideway นะครับในกรอบราคา 1,747 ถึง 1,770 เหรียญนะครับทะลุออกข้างไหนได้ก่อนนะครับทองคำจะวิ่งข้างนั้นเลยนะครับให้ท่านวิ่งตามเลยนะครับเปิดซื้อหรือเปิดขายตามไปเลย สำหรับท่านที่รอเปิดซื้อ buy รอบใหม่นะครับเพื่อเก็งกำไรขาขึ้นหรือว่าติดดอยอยู่ตอนนี้นะครับเล่นตามแผนนี้นะ ข้อที่1ครับ ตั้งเปิดซื้อ buy stop ครับที่ราคา 1,760 เหรียญครับ ทะลุขึ้นไปได้ครับไปรอปิดกำไรที่ราคา 1,765 ถึง 1,767 เหรียญ ข้อที่2นะครับตั้งเปิดซื้อ buy stop ครับที่ราคา 1,766 เหรียญครับทะลุขึ้นไปได้นะครับก็ไปรอปิดกำไรครับที่ราคา 1,770 ถึง 1,772 เหรียญ ข้อที่3ครับ ตั้งเปิดซื้อ buy stop ครับที่ราคา 1,770 เหรียญนะครับทะลุขึ้นไปได้ครับไปรอปิดกำไรที่ราคา 1,775 ถึง 1,777 เหรียญ ข้อที่4ครับ ตั้งเปิดซื้อ buy stop ครับที่ราคา 1,777 เหรียญนะครับทะลุขึ้นไปได้ครับไปรอปิดกำไรที่ราคา 1,783 ถึง 1,785 เหรียญแล้วก็ข้อที่5นะครับไม้สุดท้ายนะครับ ตั้งเปิดซื้อ buy stop ครับที่ราคา 1,785 เหรียญนะครับทะลุขึ้นไปได้นะครับก็ไปรอปิดกำไรที่ราคา 1,790 ถึง 1,792 เหรียญนะครับ ข้อที่6นะครับ ผมแถมให้อีกไม้หนึ่งแล้วกันนะครับไม้นี้เป็นไม้สำคัญ ถ้าเกิดทองคำเนี่ยมันทะลุราคา 1,792 เหรียญขึ้นไปได้นะครับ โอกาสที่จะทำกำไรเนี่ยถึงราคาประมาณ 1,805 ถึง 1,810 เหรียญเนี่ยจะมีโอกาสสูงมากนะครับถ้าเกิดทองคำเนี่ยนะครับ ทะลุ 1792 ได้ในอาทิตย์นี้นะครับสามารถไปรอปิดกำไรประมาณ 1,805 ถึง 1,810 เหรียญได้เลยนะครับ ข้อที่ 7 นะครับ ย้ำอีกรอบหนึ่งนะครับสำหรับชาวดอยนะครับ ท่านต้องเฝ้าระวังด่านราคา 1,747 เหรียญให้ดีนะครับถ้าเกิดทองคำเนี่ยมันหลุดลงไปได้นะครับชาวดอยครับควรเปิดขาย sell กันพอร์ตเอาไว้บ้างนะครับเพราะทองคำเนี่ยมีโอกาสที่จะปรับตัวลงไปเนี่ยถึงระดับราคาประมาณ 1,725 ถึง 1,730 เหรียญเนี่ยคงทำได้ไม่ยากนะครับอย่างน้อยๆเนี่ยก็ทำกำไรขาลงไปก่อนละกัน ในส่วนของท่านที่รอเปิดขาย sell รอบใหม่นะครับเพื่อเก็งกำไรขาลงนะครับหรือว่าติดเหวอยู่ตอนนี้นะครับเล่นตามแผนนี้นะ ข้อที่1นะครับตั้งเปิดขาย sell stop ครับที่ราคา 1,753 ครับ หลุดลงไปได้ครับสัญญาณเทขายระยะสั้นครับจะทำงานนะครับเป้าหมายกำไรที่ราคา 1,744 ถึง 1,746 เหรียญ ข้อที่2ครับ ตั้งเปิดขาย sell stop ครับที่ราคา 1,746 เหรียญครับหลุดลงไปได้นะครับไปรอปิดกำไรที่ราคา 1,739 ถึง 1,741 เหรียญ ข้อที่3ครับ ตั้งเปิดขาย sell stop ครับที่ราคา 1,740 เหรียญครับถ้าหลุดลงไปได้นะครับก็ไปรอปิดกำไรครับที่ราคา 1,732 ถึง 1,734 เหรียญ ข้อที่4ครับตั้งเปิดขาย sell stop ครับที่ราคา 1,734 เหรียญนะครับหลุดลงไปได้นะครับไปรอปิดกำไรที่ราคา 1,725 ถึง 1,727 เหรียญ แล้วก็ข้อที่5ครับไม้สุดท้ายนะครับ ถ้าเกิดทองคำครับหลุดต่ำกว่าราคา 1,725 เหรียญลงไปได้นะครับก็ไปรอปิดกำไรที่ราคา 1,718 ถึง 1,720 เหรียญได้เลยนะครับ ข้อที่ 6 แน่นอนครับบอกไปตั้งแต่อาทิตย์ที่แล้วแล้วก็อาทิตย์ที่แล้วนู้นนะครับบอกไปแล้วว่าถ้าเกิดทองคำเนี่ยนะครับมันหลุดต่ำกว่าราคา 1,720 เหรียญลงไปได้ ชาวดอยนะครับ game over ทันทีนะครับแต่ชาวเหวเนี่ยจะกลับกลายเป็นว่าเพิ่งเริ่มต้นสตาร์ทใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับถ้าเกิดทองคำเนี่ยหลุดต่ำกว่า 1720 ลงไปได้นะครับทองคำเนี่ยจะมีโอกาสจะเป็น sideway down นะครับก็คือขึ้นแล้วก็ลงต่อนะครับอาจจะลงไปถึงระดับราคาประมาณ 1,690 ถึง 1,695 เหรียญได้เลยนะครับนี่ก็คือในส่วนของชาวเหว ข้อที่ 7 นะครับชาวเหวนะต้องระวังตัวเช่นเดียวกันนะครับถ้าเกิดทองคำเนี่ยมันทะลุราคา 1,770 เหรียญขึ้นไปได้นะครับอาจจะต้องเปิดซื้อ buy ติดมือเอาไว้บ้างเช่นเดียวกันนะครับเพื่อป้องกันพอร์ตแตกนะครับเพราะว่าถ้าเกิดทองคำเนี่ยทะลุ 1,770 เหรียญได้ในรอบนี้นะครับมีโอกาสจะลากยาวนะครับทะลุ 1,800 เหรียญขึ้นไปเลยนะครับอันนี้ก็ฝากไว้แล้วกันนะครับสำหรับชาวเหว สรุปคำแนะนำวันนี้เลยนะครับอาทิตย์นี้นะครับอาจารย์เติ้งครับบอกตรงๆเลยว่าไม่กล้าฟันธงนะครับแล้วก็ไม่กล้าที่จะเลือกข้างด้วยนะครับโอกาสที่ทองคำเนี่ยมันจะออกได้ทั้ง2หน้า นะครับทั้งขาขึ้นขาลงเนี่ยคือ 50-50 เลยนะครับเพราะกรอบเนี่ยมันแคบลงแล้วนะครับพยายามเล่นตามแผนที่ให้ไว้เมื่อกี้นะครับก็จะปลอดภัยกว่านะครับพยายามเก็บกำไรรายย่อยๆเอาไว้นะครับถึงจุดซื้อก็ซื้อถึงจุดขายก็ขายถึงเป้าหมายกำไรก็ปิดนะครับอันนี้ก็ เล่นแบบ safe safe ไปก่อนแล้วกันในอาทิตย์นี้นะครับและเดี๋ยววันพุธนะครับถ้าเกิดมีอะไรเปลี่ยนแปลงเนี่ยเดี๋ยววันพุธผมจะกลับเข้ามาใน YouTube ในคลิปเฉพาะกิจอีกครั้งหนึ่งละกันนะครับ โอเคจบสำหรับ Gold Spot มาดูในส่วนของนักลงทุนทองคำแท่งออนไลน์ 96.5 กันบ้างนะครับก็จะมีแผนการเล่นดังนี้ ข้อที่ 1 เลยนะครับทองแท่งออนไลน์นะครับตอนนี้ให้จำเอาไว้ก่อนนะครับว่าเทรนขาขึ้นระยะกลางนะครับตอนนี้ของทองแท่งออนไลน์เนี่ยมาทำงานอยู่นะครับโดยยึดเอาด่านราคา 28,000 บาทครับเป็นเกณฑ์ ตามไปทองคำนะครับยังยืนเหนือราคา 28,000 บาทได้อยู่นะครับทองคำเนี่ยยังมีแนวโน้มขึ้นต่อไปอีกนะครับโดยมีเป้าหมายกำไรนะครับอยู่ที่ 28,400 ถึง 28,500 บาทนะครับ ข้อที่ 2 ครับแต่ถ้าเกิดทองคำแท่งครับราคามันหลุดต่ำกว่า 28,000 บาทลงมาได้นะครับทองคำเนี่ยมันจะเปลี่ยนเทรนเป็นขาลงระยะกลางแทนนะครับให้เปิดขาย sell ตามลงมาได้เลยนะครับเป้าหมายกำไรครับอยู่ที่ 27,800 ถึง 27,850 บาทนะครับ ข้อที่ 3 นะครับในการซื้อขายทองคำแท่งรายย่อยนะครับถ้าเกิดทองคำนะครับมันสามารถหลุดต่ำกว่าราคา 28,100 บาทลงมาได้ โอเคก็เสี่ยงเปิดขาย sell ตามลงมาได้ก่อนนะครับแล้วก็มาปิดกำไรที่ราคาประมาณ 27,950 ถึง 28,000 บาทนะครับข้อที่ 4 ครับแต่ถ้าเกิดทองคำนะครับมันสามารถหลุดลงต่ำกว่าราคา 27,950 บาทได้ด้วยนะครับเปิดขาย sell ตามอีกไม้หนึ่งเลยครับ ก็ รอปิดกำไรครับที่ราคาประมาณ 27,700 ถึง 27,750 บาทนะครับ ข้อที่ 5 ครับแต่ถ้าเกิดทองคำครับมันสามารถที่จะ rebound นะครับขึ้นต่อเนี่ยทะลุราคา 28,200 บาทขึ้นไปได้นะครับให้เปิดซื้อ buy ตามขึ้นไปนะครับแล้วก็ไปรอปิดกำไรครับที่ราคา 28,300 ถึง 28,350 บาทแล้วก็ข้อที่ 6 นะครับรอดูด่านนะครับที่ราคา 28,300 บาทให้ดีครับ ถ้าเกิดมันทะลุ 28,300 บาทขึ้นไปได้ด้วยนะครับก็เปิดซื้อตามไปอีกไม้หนึ่งครับไปรอปิดกำไรที่ราคาประมาณ 28,400 ถึง 28,450 บาทนะครับแล้วก็ข้อ 7 นะครับไม้สุดท้ายครับไม้เนี้ยจะเป็นไม้วัดใจของนักลงทุนนะครับ ถ้าเกิดทองคำเนี่ยมันสามารถทะลุราคา 28,400 บาทขึ้นไปได้นะครับ อยากจะลองเสี่ยงเปิดซื้อตามนะครับ ก็เสี่ยงกันเลยครับ เปิดซื้อตามไม้นี้ครับ แล้วถือกันยาวๆครับ ไปรอปิดกำไรที่ราคาประมาณ 28,500 ถึง 28,600 บาทนะครับ ก็ลองเสี่ยงดูแล้วกันนะครับ เพราะว่าราคามันก็จะไล่เป็น step step แบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับ ข้อที่ 8 นะครับ นักลงทุนทองคำแท่งออนไลน์นะครับ พยายามยึดข้อ 1 กับข้อ 2 ที่บอกเอาไว้เมื่อกี้นะครับ พยายามเล่นตามเทรนที่เกิดขึ้นนะครับ แล้วค่อยเอาจังหวะข้อ 3 ถึง 7 เนี่ยนะครับ เป็นตัวเลือกในการเข้าซื้อเข้าขายอีกทีหนึ่งนะครับ จะดีที่สุดนะครับ ก็ วันนี้ก็คงจบเพียงเท่านี้นะครับ วันนี้เราสรุปกันแบบละเอียดแล้วนะครับ ก็หวังว่าทุกท่านครับ คงโชคดีฟันกำไรกับทองคำได้เยอะที่สุดในอาทิตย์นี้ครับ พบกันใหม่กับคลิปเฉพาะกิจนะครับในวันพุธนะครับ กับอาจารย์เติ้งครับ สวัสดีครับ